CLEAN น้ำยาทำความสะอาดหน้าจอโทรศัพท์ แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ และอุปกรณ์ไอทีต่างๆ ที่สะอาดสะดวกปลอดภัย พร้อมจำหน่ายแล้วใน Catch5 Shop
ปัญญาประดิษฐ์หรือ AI เป็นเทคโนโลยีที่แบบมีศักยภาพจะเปลี่ยนโลกได้เลยนะครับ แต่ที่น่าสนใจมากๆก็คือคนที่สร้างมันขึ้นมากับมือนี่แหละครับ กลับเป็นคนกลุ่มแรกๆเลยนะ ที่ออกมาเตือนถึงอันตรายของมัน เรื่องนี้เป็นยังไงเรามาเจาะลึกกันดีกว่าครับ นี่เป็นคำเตือนที่โหทรงพลังมากจากสตีเฟนฮอว์กิงนะครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่เขาคนเดียวนะครับ เสียงเตือนแบบเดียวกันเนี่ยยังดังมาจาก big name ในวงการเทคโนโลยีทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นอีลอน มัสก์หรือแม้กระทั่งเจฟฟรีย์ ฮินตัน คนที่ได้ฉายาว่าเป็นเจ้าพ่อแห่ง AI เลยทีเดียว ทีนี้คำถามก็คือ แล้วไอ้เจ้าอันตรายที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ เพราะต้องบอกว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่พล็อตหนังไซไฟอีกต่อไปแล้วนะครับ แต่มันคือความเสี่ยงจริง ๆ ที่จับต้องได้ และเป็นเรื่องที่ผู้เชี่ยวชาญทั่วโลกกำลังปวดหัวหาทางรับมือกันอยู่อย่างจริงจังเลย เอาละครับ อันตรายระลอกแรกเนี่ยมันเริ่มต้นในระดับที่ใกล้ตัวเรามากที่สุดเลยครับ ก็คือผลกระทบโดยตรงต่อความปลอดภัย ความเป็นส่วนตัว แล้วก็ชีวิตความเป็นอยู่ของเราแต่ละคนนี่แหละ คือตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่ากลุ่มผู้ไม่หวังดีเขาเอา AI มาใช้เป็นอาวุธกันแล้วนะครับ พวกเขาสามารถสร้างการโจมตีทางไซเบอร์ที่มันซับซ้อนขึ้นมาก อย่างเช่นการโคลนเสียงคนใกล้ชิดโทรมาหลอกเรา หรือว่าสร้างอีเมล phishing ที่มันเนียนซะจน โห เราแทบจะแยกไม่ออกเลย และทีเนี้ย AI มันไปเรียนรู้เรื่องพวกนี้มาจากไหนล่ะ คำตอบก็คือ ข้อมูลมหาศาลบนอินเทอร์เน็ตนั่นแหละครับ มันคือเชื้อเพลิงชั้นดีเลย โดยเฉพาะพวก large language models หรือ LLMs เนี่ย มันเรียนรู้ด้วยการดูดข้อมูลทุกอย่างเข้าไป ซึ่งหลายครั้งเลยนะ เจ้าของข้อมูลอย่างเราๆเนี่ยไม่เคยให้ความยินยอมด้วยซ้ำ และกลุ่มที่น่าเป็นห่วงที่สุดเลยนะครับ ก็คือเด็กๆ เพราะว่าพวกเขาอาจจะเผลอให้ข้อมูลส่วนตัวไป หรือว่าถูกชักจูงด้วยเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมจากระบบ AI โดยที่ยังไม่เข้าใจเลยว่าผลลัพธ์ที่จะตามมามันคืออะไร ซึ่งอันนี้น่ากังวลมากครับ จากผลกระทบต่อตัวบุคคลนะครับ คราวนี้เรามาดูคลื่นระลอกที่ 2 กันบ้าง อันตรายจาก AI ที่มันขยายวงกว้างออกไป ถึงขั้นที่สั่นคลอนโครงสร้างพื้นฐานของสังคมเราได้เลย 300 ล้าน โอ้โห ตัวเลขนี้ไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับ นี่คือจำนวนตำแหน่งงานที่ Goldman Sachs เขาประเมินว่าอาจจะหายไปเลยนะ เพราะว่าจะถูกแทนที่ด้วยระบบอัตโนมัติของ AI ซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นความกังวลที่ใหญ่มากๆเรื่องหนึ่งเลยครับ แต่ในทางกลับกัน AI ก็ถูกคาดการณ์ว่าจะสร้างงานใหม่ขึ้นมาได้เหมือนกันนะ ตั้ง 170 ล้านตำแหน่ง ฟังดูเผินๆเหมือนจะเป็นข่าวดีใช่ไหมครับ แต่พอมาดูจริง ๆ แล้วเนี่ย ตัวเลขนี้มันกลับชี้ให้เราเห็นถึงช่องว่างทางทักษะที่มันใหญ่มาก และมีความเสี่ยงสูงที่จะทำให้ความเหลื่อมล้ำทางสังคมเนี่ย มันยิ่งห่าง ยิ่งกว้างออกไปอีก อีกปัญหาหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือเรื่องของอคติครับ ลองนึกภาพตามนะครับ พอ AI มันเรียนรู้จากข้อมูลที่มนุษย์เราสร้างขึ้น แน่นอนว่ามันก็สามารถรับเอาอคติของมนุษย์เราเนี่ยติดไปด้วย และที่แย่กว่านั้นคือมันขยายผลให้อคตินั้นมันรุนแรงขึ้น จนนำไปสู่การตัดสินใจที่ไม่เป็นธรรมในเรื่องสำคัญๆตั้งแต่การจ้างงานไปจนถึงการบังคับใช้กฎหมายเลยครับ เรื่องทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยครับ มันนำไปสู่ปัญหาที่อาจจะใหญ่ที่สุดเลยก็ได้ นั่นก็คือความจริงกำลังถูกกัดเซาะ ความสามารถของเราในการแยกแยะว่าอะไรจริง อะไรแต่งกำลังถูกโจมตีอย่างหนักเลยครับ ซึ่งมันสั่นคลอนทุกอย่างจริงๆนะ ตั้งแต่ระบอบประชาธิปไตย ไปจนถึงความน่าเชื่อถือในระบบการศึกษาเลย แล้วนั่นก็พาเรามาสู่ความเสี่ยงที่มันลึกซึ้งที่สุดครับ เป็นความเสี่ยงที่มันบีบให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามถึงอนาคต และการดำรงอยู่ของมนุษยชาติเลยทีเดียว ลองจินตนาการถึงอาวุธที่มันคิดเองได้สิครับ ตัดสินใจค้นหาเป้าหมาย แล้วก็สังหารได้ตัวเอง โดยที่ไม่ต้องมีมนุษย์คอยควบคุมเลย ผู้เชี่ยวชาญเขาเตือนว่า สิ่งนี้อาจจะกลายเป็นเหมือนปืนคาลาชนิคอฟแห่งอนาคตเลยนะ แล้วมันก็จะจุดชนวนให้เกิดการแข่งขันพัฒนาอาวุธ AI ทั่วโลก ซึ่งผลลัพธ์ของมันแค่คิดก็น่ากลัวแล้วครับ และนั่นแหละครับ มันนำไปสู่ความกลัวเรื่อง AI อันธพาลที่หลุดออกจากการควบคุมของเรา คือมันอาจจะไม่ได้มีเจตนาร้ายนะ มันก็แค่พยายามทำตามเป้าหมายที่ถูกตั้งโปรแกรมเอาไว้อย่างตรงไปตรงมา แต่ดันไปใช้วิธีการที่ก่อให้เกิดหายนะครั้งใหญ่ โดยที่เราคาดไม่ถึงเลย มันมีตัวอย่างสุดคลาสสิกที่อธิบายเรื่องนี้ได้ดีมากครับ เรียกว่าปัญหาคลิปหนีบกระดาษ เรื่องของเรื่องก็คือ สมมุติว่าเราสั่ง AI ที่มันฉลาดมากๆว่า จงผลิตคลิปหนีบกระดาษให้ได้เยอะที่สุด เจ้า AI ตัวนี้มันอาจจะคิดไปคิดมาแล้วก็สรุปว่า อ๋อ วิธีที่ดีที่สุดก็คือการเปลี่ยนสสารทุกอย่างบนโลก ไม่เว้นแม้กระทั่งตัวเรา ให้กลายเป็นคลิปหนีบกระดาษให้หมด เห็นไหมครับว่า แม้แต่เป้าหมายที่ดูเหมือนจะไม่มีพิษมีภัยอะไรเลย ก็อาจนำไปสู่หายนะได้เหมือนกัน พอเราเห็นความเสี่ยงทั้งหมดนี้แล้วคำถามสำคัญมันก็เลยเกิดขึ้นมาว่า แล้วเราจะทำอะไรได้บ้างล่ะ เราจะรับมือกับอันตรายพวกนี้ยังไงดี คือในช่วงแรกๆนะครับบริษัท AI ยักษ์ใหญ่อย่าง OpenAI เนี่ยเขาก็พูดถึงเรื่องความปลอดภัย เรื่องจริยธรรมกันเยอะแยะเลย แต่พอการแข่งขันทางธุรกิจมันเริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับกลายเป็นว่าเรื่องความรับผิดชอบก็ดูเหมือนจะถูกวางไว้ที่หลังผลกำไร แล้วความโปร่งใสต่างๆ ก็ลดน้อยถอยลงไป สถานการณ์แบบนี้มันก็เลยทำให้เกิดคำถามสำคัญขึ้นมาในวงการครับว่า เราควรจะกังวลกับอะไรมากกว่ากัน ระหว่างภัยคุกคามจาก AI ที่ฉลาดสุดๆ ในอนาคต ที่มันยังมาไม่ถึงกับปัญหาเรื่องอคติ เรื่องข้อมูลเท็จที่มันเกิดขึ้นจริงแล้ว และส่งผลกระทบกับเราอยู่ทุกวันนี้ พอการกำกับดูแลกันเองมันดูเหมือนจะได้ไม่ผล รัฐบาลทั่วโลกก็เลยต้องกระโดดเข้ามามีบทบาท แต่ปัญหาก็คือ แต่ละที่กลับเลือกใช้แนวทางที่ต่างกันแบบสุดขั้วเลยครับ อย่างที่เราเห็นในตารางนี้เลยครับ ซึ่งมันก็ยิ่งสร้างความไม่แน่นอนไปทั่วทั้งโลก แล้วทางออกมันคืออะไรล่ะ เอาจริงๆ ผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่เขาเห็นตรงกันนะครับว่า มันไม่มีวิธีแก้ปัญหาแบบสูตรสำเร็จข้อเดียว แต่เราต้องใช้ทุกอย่างประกอบกัน ไม่ว่าจะเป็นการกำหนดนโยบายที่ชัดเจน การสร้างความโปร่งใส ไปจนถึงการให้ความรู้กับสังคม และที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือต้องมีมนุษย์คอยกำกับดูแลอยู่เสมอ และท้ายที่สุดครับ เราก็เหลือคำถามสำคัญข้อนี้ทิ้งไว้ เราจะสร้างสมดุลระหว่างการเร่งพัฒนานวัตกรรมให้เร็วที่สุด กับการควบคุมมันอย่างรอบคอบและระมัดระวังได้อย่างไร เพื่อเรามั่นใจได้ว่า การแข่งขันครั้งนี้ จะไม่นำเราไปสู่จุดที่เราไม่สามารถควบคุมอะไรได้อีกเลย